ทำไมต้องสักคิ้วหลายคนนะคะที่อาจจะเป็นตัวเราเองก็ตามนะหรือแม้ว่าคนที่เป็นผู้ปกครองนะคะเช่นเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วลูกมาขอไปสักคิ้วหรือว่าตัวเองเนี่ยเป็นสามีใช่ไหมแล้วภรรยาเนี่ยขออยากจะไปสักคิ้วหรือแม้แต่กระทั่งสามีของเรานะคะที่ขออนุญาตไปสักคิ้วเนี่ยเราอยากจะรู้สาเหตุว่าทำไมเขาจะต้องสักคิ้วนะคะถ้าหากว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบนะคะคุณจะได้เข้าใจคนที่เขารู้สึกว่าเขาอยากไปสักคิ้วหรือแม้กระทั่งแต่คนที่กำลังตัดสินใจว่าจะไปสักคิ้วเนี่ยนะคะว่าเอ๊ะเราตัดสินใจถูกหรือเปล่าที่เราจะไปสักคิ้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณน้ำ Bellezza Brows Expert คุณน้ำสักคิ้วสระบุรีนะคะก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานเลยคลิปนี้คุณน้ำก็จะมาตอบคำถามนะคะซึ่งมีหลายคนที่สงสัยเหมือนกันนะแล้วก็ไม่เข้าใจด้วยว่าเอ๊ะทำไมผู้หญิงหรือว่าผู้ชายบางคนเนี่ยเขาต้องสักคิ้วด้วยเดี๋ยวคุณน้ำจะอธิบายให้ฟังก่อนถึงเหตุผลนะคะว่าเฮ้ยคิ้วเนี่ยมันสำคัญกับหน้าเรายังไงบางคนเนี่ยไม่เห็นรู้สึกว่ามันเป็นปัญหากับชีวิตของเราเลยใช่ไหมคะนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีคิ้วก็เป็นไปได้นะคะคือถ้าคนที่มีคิ้วหนาเต็มทรงดกเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยคิ้วจริงๆมันไม่จำเป็นต้องสักอ่ะมันก็โอเคแล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ทีนี้ค่ะให้มองในมุมของคนที่เขาไม่มีคิ้วแล้วกันนะคะหรือถ้าเรานึกภาพไม่ออกก็ลองเอานิ้วปิดคิ้วของเราดูนะคะมันก็คงจะแปลกๆอยู่พอสมควรเนาะทีนี้คนที่เขาไม่มีคิ้วนี่แหละค่ะรู้สึกว่าหน้ามันโล่งเกินไปเวลาที่ออกไปข้างนอกหรือเอาจริงๆแค่ส่องกระจกดูตัวเองเนี่ยตอนที่ตื่นเช้ามาเราไม่ได้เขียนคิ้วสำหรับคนที่คิ้วบางเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าหน้าเขามันจืดมากๆนะคะแล้วก็ดูไม่มีมิติเลยเวลาดูทีนึงก็จะเหมือนบางคนที่ผู้หญิงถ้าไม่มีคิ้วก็จะเหมือนอะไรเหมือนแม่ชีถ้าเป็นผู้ชายก็จะเหมือนพระอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางคนเนี่ยเขาอาจจะถูกบูลลี่มาตั้งแต่เด็กๆเลยก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของการไม่มีคิ้วเนาะพอโตขึ้นมาเนี่ยค่ะก็อยากจะใช้ชีวิตอยากจะทำงานด้วยความที่มันมั่นใจมากขึ้นอย่างบางทีช่วงนี้ก็คือเป็นยุคโซเชียลเนาะเราต้องถ่ายรูปนู่นนี่นั่นต่างๆใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของภาพลักษณ์นั่นแหละเอาง่ายๆไม่มีใครค่ะอยากสักหรอกเอาจริงๆทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะเพียงแต่ว่าปลายทางคือแค่ต้องการที่อยากจะดูดีขึ้นก็แค่นั้นเองแล้วบางคนเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่ามีข้อสงสัยหรือว่าติดอยู่บางอย่างว่าเอ้าทำไมไม่เขียนล่ะใช่ไหมเราสามารถที่จะซื้อดินสอมาเขียนเอาก็ได้นะคะคือต้องพูดอย่างนี้ skill ของแต่ละคนเนี่ยมันมีไม่เหมือนกันนะอันนี้คุณน้ำมองในมุมกลางๆเลยนะคะไม่ได้มองในฐานะของคนที่สักคิ้วนะแต่มองจากตัวเองที่เมื่อก่อนก็เป็นคนที่ไม่เคยแต่งหน้าแต่งตาเหมือนกันค่ะแล้วพอเราเติบโตเข้ามาสู่ในวงการของการทำงานเนี่ยเรื่องภาพลักษณ์นี่โหสำคัญมากๆเลยนะคะก่อนที่เราจะให้ใครมาให้ความนับถือเราเนี่ยเราต้องนับถือตัวเองก่อนด้วยการดูแลตัวเองนะคะซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญจริงๆเนาะบางคนที่ทำงานแล้วหรือว่าจะต้องพบปะผู้คนอะไรเงี้ยนะคะก็ได้เล็งเห็นความสำคัญแล้วล่ะว่าเฮ้ยการที่เราดูดีเนี่ยมันช่วยทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ส่งผลไปถึงเรื่องของการทำงานของเราด้วยเช่นกันนะคะอันนี้เป็นอะไรที่จริง มากๆเลยนะทีนี้พอคนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่มีคิ้วเนี่ยคนมีคิ้วไม่ใช่ปัญหาถูกไหมทีนี้คนไม่มีคิ้วบางคนที่เขาเขียนได้เขาอาจจะบอกว่าก็เขียนเอาสิใช่ไหมคะคืออย่างที่คุณน้ำได้เกริ่นๆไปก่อนหน้านี้เนาะว่า skill ของแต่ละคนเนี่ยมีไม่เหมือนกันนะคะอย่างของคุณน้ำเองเนี่ยคุณน้ำก็จะอยู่เรื่องของความสวยความงามเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าเป็นคนที่มีหัวด้านศิลปะแต่เรื่องของคำนวณนี่ตกดิ่งลงเหวเลยนะคะกดเครื่องคิดเลขอย่างเดียวนะคะหนึ่งบวกหนึ่งยังต้องแบบคิดก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันก็เวอร์ไปนั่นแหละจะต้องบอกว่า skill ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันนั่นเองค่ะคนที่เขาวาดเป็นวาดได้ก็อาจจะรู้สึกว่าไม่สำคัญเท่าไหร่ก็วาดเอาก็ได้ไหมใช่ไหมคะแต่บางคนที่เขาไม่มี skill เรื่องของการแต่งหน้าเลยแม้แค่จะวาดให้มันเท่ากันเนี่ยก็ยังทำไม่ได้เอาแค่ข้างเดียวให้มันอยู่ในทรงเนี่ยบางคนก็ยังทำไม่ได้เลยเขาก็เลยตัดสินใจที่จะไปสักคิ้วเนี่ยแหละค่ะเพราะว่ามันง่ายต่อการใช้ชีวิตแม้กระทั่งคนที่แต่งหน้าเป็นก็ตามนะอย่างคุณน้ำเองเนี่ยคุณน้ำก็รู้สึกว่าเฮ้ยการสักคิ้วมันช่วยทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นเพราะบางช่วงบางเวลาเราไม่ได้อยากแต่งหน้าเราอยากหน้าสดหน้าเปลือยบ้างแบบตื่นขึ้นมาแล้วก็ยังดูสวยอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ความเป็นจริงคือถ้าคนไม่มีคิ้วมาก่อนเนี่ยไม่มีคิ้วมันดูแบบจืดๆเหมือนจิ้งเหลนยังไงไม่รู้นะคะก็คือหน้าผากแล้วก็มาตาเลยไม่มีอะไรคั่นระหว่างกลางนะคะมันก็จะดูแบบแปลกๆนิดนึงแต่ทีนี้พอเราสักคิ้วเนี่ยเออมันก็ทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นทีนี้ต้องสวยนะคือต้องเหมาะกับเราด้วยนะมันถึงจะสวยนะคะแต่ถ้าหากว่าสักมาแล้วมันไม่สวยหรือว่าไม่เข้ากับหน้าเราเนี่ยมันก็แทนที่จะดูดีใช่ไหมกลับกลายเป็นว่าดูแย่ลงก็ได้นะคะนี่ยาวเลยนะคะแค่อธิบายให้เข้าใจว่าทำไมเขาถึงอยากจะต้องสักคิ้วนะคะคุณน้ำก็หวังว่าทุกคนน่าจะพอเข้าใจแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายที่เขาคิ้วบางเนี่ยเขาไม่ได้อยากสักคิ้วค่ะปลายทางแค่อยากจะดูดีเพื่อที่จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยมั่นใจมากขึ้นเวลาไปออกกล้องไปเจองานสังคมหรือไปเจอเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างหนึ่งมันก็คือการดูแลตัวเองด้วยเหมือนเติมเต็มความสุขให้กับตัวเราเองนะคะเวลาที่เราตื่นนอนขึ้นมาแล้วเห็นตัวเองดูดีอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรา happy เรามีความสุขแล้วมันก็จะส่งผลให้วันต่อไปของเราเนี่ยยิ่งสดใสแล้วก็เบิกบานมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่สนใจอยากจะสักคิ้วนะคะคุณน้ำให้ trick เอาไว้ละกันเนาะเอาไว้เลือกร้านที่เรารู้สึกว่าเราสักแล้วเนี่ยมันจะต้องดูสวยแล้วก็ดูหล่อขึ้นนะคะไม่ใช่แบบสักแล้วพลาดต้องเก็บตัวอยู่ที่บ้านนะคะอันนั้นก็ เจ็บใจนะก็ให้ทริคง่ายๆเอาไว้แล้วกันนะคะหนึ่งเลยคือเราต้องศึกษาข้อมูลไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของเราเนี่ยโดยเฉพาะบนหน้าของเรานะคะมันไม่สามารถที่จะซ่อนได้เลยเพราะคิ้วคือมงกุฎของใบหน้าทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายเลยนะคือถ้ามันพลาดมาแล้วเนี่ย มันเอาไปซ่อนไม่ได้นึกออกไหมยกเว้นแต่ว่าต้องตัดหน้าม้าตลอดชีวิตนะคะก็เสี่ยงกับการตาเหล่นะก็ไม่คุ้มกันนะคะดังนั้นการเลือก ร้านสำคัญมากๆ คุณต้องหาข้อมูลแล้วก็ไปเลือกสไตล์ช่างที่เขาสักเนี่ยให้มันเหมาะกับตัวเรา เพราะว่าบางครั้งเนี่ยช่างเขาก็ทำสวยของเขาในสไตล์ของเขาที่เขาชอบ แต่ว่าเราดันไปชอบอีกแบบนึงเนี่ยมันก็อาจจะไม่ตรงใจกันได้ ดังนั้นเนี่ยเลือกจริตที่ตรงกับเราค่ะ เราชอบธรรมชาติก็ไปหาช่างที่เขาสายธรรมชาติ ถ้าเราชอบแน่นๆเข้มๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไปหาช่างที่เขาชอบทำสไตล์เข้มๆแบบนั้นนะคะ มันจะได้ตรงใจกับเราด้วย เพราะว่าความสวยของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ นอกจากเรื่องของความสวยสไตล์ที่ใช่แล้วเนี่ยคุณน้ำอยากให้ทุกคนเล็งเห็นถึงเรื่องความสะอาด ความปลอดภัยเป็นหลักด้วยนะคะ ยิ่งเฉพาะช่วงนี้ด้วยเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่มันอยู่ในร่างกายเรานะคะ ก็คำนึงถึงความปลอดภัยในระยะยาวด้วยแล้วกันนะคะ ทริคง่ายๆแค่นี้แหละค่ะอ่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะสักดีหรือเปล่าหรือว่าถูกใจไหมนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจไปสัก ลองไปใช้บริการแว็กซ์คิ้วออกแบบทรงคิ้วก่อนก็ได้นะ เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยทรงนี้มันเหมาะกับเราหรือเปล่าถ้าหากว่าทำมาแล้วเนี่ยเพราะว่ายังไม่ได้เป็นการสักนะคะ แค่แว็กเอาขนคิ้วส่วนเกินออก แล้วเราก็ลองให้ช่างเขาเนี่ยออกแบบดู ถ้าถูกใจแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เรามีคิ้วให้มันดูสวยขึ้นน่ะมันดูดีขึ้น ค่อยตัดสินใจไปสักอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ คลิปนี้คุณน้ำก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ให้กับหลายๆ คนที่ติดปัญหาเรื่องของว่าทำไมต้องไปสักคิ้ว หรือว่าคนใกล้ตัวของเราเนี่ยทำไมเขาต้องสักด้วย จะได้รู้ลึกๆแล้วนะคะ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาไม่อยากสัก เขาแค่อยากดูดี อยากดูสวย อยากมีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจเรื่องของการสักคิ้ว อย่าลืมไปหาข้อมูลตามที่ครูน้ำแนะนำดูนะ จะได้เสริมสร้างความสวยให้กับเรานะคะ แล้วก็ความดูดีให้กับตัวเราด้วยเนาะสำหรับวันนี้ครูน้ำก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube ของครูน้ำนะคะ เวลาที่ครูน้ำออกมาให้คลิปดีๆ มีสาระแบบนี้จะได้ไม่พลาดสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย